สวัสดีครับยูกับช่อง y ูเจกิมิ n g ครับวันนี้เราก็มาลงแรงกันต่อไปครับ Welcome to Mobile Legends โอเคไปครับลุย ก็ถ,ถ้าเกิดเ,เสียงฝน,นเข้าไม่แงไงก่ก็ขอโทษด,ด้วยนะครับพระดี๋ว่าอัดปุ๊บฝนก็ลงปั๊บเลยยังไงก็ถ้าเกิดเสียงฝนมันเข้าไม่ก็ขอโทษด,ด้วยนะเหมืนอนฝนมันรู้งานอะ ฝนก็ตกคนมันจะไม่ค่อยบาเท่าไหร่ เมื่อกี้ลืมดูเออว่ามันขึ้นมาสองคนเกี่ยวได้ไหมล่ะจลงเกี่ยวอ่ะเอ้ยออถ่าสวยสองคนจะด้านเลวะไม่ได้นะ

An ally has slain you! Request backup! ข้างล่างเข้าหนึ่งตัวโอ้เพื่อนตายว่ะ

ờ mà tôi tôi don't cút, đồn anh đi lại, đồn cột lên You <there? coughs> <coughs> <coughs> have <coughs> <coughs> เหมืนออกจากเลนไม่ค่อยได้โดนกดอาไล,ลา ไม,ไ,ไ,มไ,ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มาต้อนมาต้อนมาต้อนเอ้ยโอ้โหตายไม่นานละเพื่อนขอตายนะเพื่อนเราได้ไม่เป็นไรโอ้ย bom viên An ally has slain the turtle. oh, 3 người luôn ở trên Ừ, chờ ai lại. Your team

Bap noina, you can't run from my arrow. Ah, tung kang, yup, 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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วยิงดตวไปก่อนขวาเพื่อนเราเนียนอยู่ไม่น a าไม่น่าไม่น่าเดี๋ยวกลับบ้านก่อน มาสองวินติมีละตรงกลางเยอะตรงกลางเยอะอกเอะ็เดี๋ยวต้องไปตีเต่แตาแหละยิงใ,ใครไม่เข้าก็ต้องขอเงินหน่อย กดปิดอีกอ่ากลางเกดไปกลางเดไปกลาง,างแล้วเฮ้ยมันเห็นแล้วว่ะ Killing spree, an enemy has been uh, slain. <the Fernandez supplements> uh, huh? e... You destroyed a turret. Do long one high I can handle that. Why not fighting? ตามล่าตามล่าไม่ได้ละเสียเวลาเสียเวลาความตังดีกว่าตรงกลางสองถ้าเข้าได้น่าจะได้อยู่นะอ่าซ้ายมียังตามก็สองตัว ออไอ้คนก็ป้องนะโอเคตายตายตายมาไหมดและเฮ้ยมีเว้มีมีคนหลงมีคนหลงมีคนหลงจับคน a ้านนหนึ่ง,งน,นาย อนนี้ต่อเลยแล้วกันด้วยอันไหนตัดปรับได้ตัดต้องรีบจบเกม จบได้ให้จบนะนไ,ไม่ตายนิดเดียวห้องบน,นเอ้ยหลังเข้าหลังเข้า ไหนจะไม่พ้นหรอกออนี่เสือป่าโจลเค่ก็เดี๋ยวเอาป้อมก่อนขวาแตกแล้วเหลือซ้าย โตัวอันนี้มันมาคุมว่ะเอาหน่อยดิโอเคป้อมแตกหมดละ ตโลนิดเดียวดินเดียวเมื่อกี้จะเข้าเวลาตโลจบเลยไหม่ะเรา,าก็เอาฟารมก่อนละไปจบ,จบ Victory!